天色暗风渐寒，鸟归巢日薄。
การแข่งแย่งของมนุษย์ไม่เกี่ยวกับข้า
ที่ป่าซิงโต อาจารย์เคยบอกว่าท่านเห็นคนควันดำนั่นติดต่อกับบัวอสรพิษมรกต
ราชาแห่งสัตว์สิงโตเป็นไปได้ยังไง สัตว์วิญญาณกับวิญญาจารย์เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน วัวอสรพิษมรกตจะฟังแผนการเขาได้ยังไง เฮ้ย ยังไงข้าก็คิดว่ายังไม่เหมาะสมอะ
ให้เจ้าตัวตัดสินใจเองดีกว่า
แต่ว่าข้า
ผู้อำนวยการ อาจารย์ใหญ่
มีวิธีหนึ่ง บางทีอาจทำให้เขาฮึดสู้อีกครั้ง
วิธีอะไรเจ้าคะ
สมมติฐานคือเจ้าต้องเสี่ยง
เฮ้ยเขาว่าไม่เหมาะสมอะ
อาจารย์ใหญ่บอกมาเถอะเจ้าค่ะ ข้าเต็มใจลอง
เจ้าเป็นห่วงสัตว์วิญญาณเหรอ
ข้ากำลังคิด เรื่องที่ตาเฒ่าตูกูบอกกับข้า
ลอบสังหารปี่ปี่ตง
ราชทินานามพรหมยุทธ์ของสำนักวิญญาณยุทธถูกย้ายไปจริงๆดูท่าว่าแผนที่พวกเขาต้องการลอบสังหารปี่ปี่ตงอาจสำเร็จก็ได้
อีกอย่างพรหมยุทธพิษถูกช้างคุยวางยาพิษ ไม่แน่ว่าการลอบสังหารปี่ปี่ตง อาจจะเป็นแผนของพ่อเจ้า
ข้าก็กังวลเรื่องนี้แหละ
หากเป็นพ่อเจ้าจริงๆ เจ้าจะทำยังไง
ไม่รู้สิ
เจ้าคิดจะแก้แค้นกับเขาไหม
แต่ปี่ปี่ตงบอกแล้ว นางไม่ได้เข้าร่วมการไล่ล่าในตอนนั้น
บางทีพ่อเจ้าอาจคิดทำลายทั้งสำนักวิญญาณยุทธ
ต่อให้เป็นการกระทำของสำนักวิญญาณยุทธแต่ก็มีคนมากมายที่ไม่รู้เรื่องในตอนนั้น จะไม่ปล่อยไปสักคนเลยเหรอ
แม่ใช้พลังเฮือกสุดท้ายสร้างมิติคู่ขนานนี้ นอกจากเจ้า ก็ไม่มีใครเข้ามาได้ แม้กระทั่งพ่อของเจ้าก็ไม่ได้ แม่หวังว่าเจ้าจะปกป้องเขา เมื่อแม่ตายไป ความแค้นที่เขามีต่อสำนักวิญญาณยุทธจะไปได้ไกลถึงเพียงไหนแม่ก็สุดจะรู้ได้ แม่หวังเพียงให้เจ้าเคียงข้างพ่อ อย่าให้เขาจมสู่เหวลึกแห่งความแค้น อย่าให้เขาสูญเสียความเป็นคน
ข้าต้องตามหาท่านพ่อให้พบก่อนการลอบสังหาร
เจ้ามีเบาะแสเหรอ
ตอนนี้ที่พอคิดได้ คือเริ่มจากชางฮุยก่อน
ไปหาเย่จือชิวเหรอ
พรุ่งนี้ไปสนามปะทะกับซิงหลัวจบการแข่งขันเมื่อไหร่ข้าจะไปหาเย่จือชิวก่อนถึงตอนนั้นเราต้องช่วยพี่ใต้ชนะสนามนี้ก่อน
ได้